สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับนายน้อยนะครับ กับช่องนายน้อยนิวซีแลนด์ก็ตอนนี้นะครับนายน้อยอยู่ที่เมืองดูนาดินนะครับ ซึ่งด้านหลังนะครับก็จะเป็นโบสถ์นะครับ ซึ่ง จะเป็นจุดที่ใครๆที่มาเยี่ยมชมเมืองดูนาดินนะครับ จะมาถ่ายรูปกัน ก็เดี๋ยวนายน้อยจะมาเล่าประวัติคร่าวๆของเมืองนี้นะครับ เมืองดูนาดินนะครับตั้งอยู่ที่ตั้งอยู่ทางเกาะใต้ของประเทศนิวซีแลนด์นะครับ สมัยก่อนนะครับ คนที่ค้นพบเมืองดูเนดินครั้งแรกเนี่ยเขาเดินทางมาจากยุโรปนะครับ เป็นชาวสกอตแลนด์นะครับ ซึ่งเดินทางข้ามมหาสมุทรมานะครับ แล้วก็มาเจอเมืองดูเนดินนะครับ แล้วเขาก็ได้คือเขาเดินทางมีเป้าหมายว่าจะมาทำการขุดหาทองนะครับ ซึ่งก็เป็นเมืองที่มีทองมากมายเลยนะครับ ซึ่ง หลังจากที่เขามาเจอเนี่ยข่าวนะครับ ก็ได้แพร่กระจายออกไปนะครับ ก็เลยทำให้คนจากทั่วโลกนะครับ เดินทางเข้ามาที่เมืองนี้นะครับ เพื่อที่จะมาหาทองคำนะครับ แล้วก็เมืองนี้นะครับ เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์มาก ๆเลยนะครับ แล้วก็มีประวัติศาสตร์นะครับ มีวัฒนธรรมนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับน้อยชาวสกอตแลนด์นะครับ เขาก็มาเจอนะครับ land ตรงเมืองดูเนดินนะครับ แล้วเขาก็มาเขียน map เขียนผังเมืองนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปขายนะครับ เพื่อที่จะแบ่งเป็นล็อกๆนะครับ เอาไปขายนะครับ แล้วก็ผังเมืองปัจจุบันเนี่ยที่ทางดูเนดิน Council เนี่ยได้ทำผังเมืองเนี่ยก็ยึดจากผังเมืองตัวนั้นนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ชาวสกอตแลนด์นะครับ เขียนผังเมืองขึ้นมานะครับ ก็เมืองนี้นะครับสมัยก่อนนะครับเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนิวซีแลนด์เป็นเมืองที่เจริญที่สุดในประเทศนิวซีแลนด์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็เป็นศูนย์รวมนะครับ ของอ่า การศึกษานะครับมีมหาวิทยาลัยนะครับ Otago University นะครับแล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ ดูเนดินนะครับก็ยังเป็น เมืองที่มีโบสถ์นะครับแห่งแรกนะครับในโอตาโกซึ่งชาวคริสต์นะครับก็ได้มาเผยแผ่ศาสนานะครับ แล้วก็มาสร้างโบสถ์แห่งแรกของโอตาโกนะครับ ก็ความสวยงามของเมืองนี้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆยุโรปนะครับ ตึกรามบ้านช่องเนี่ยก็จะออกแบบโดยชาวสกอตแลนด์นะครับ ซึ่งเหมือนเรา ได้ไปยุโรปเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีโอกาสก็แวะมานะครับ แล้วก็ถ้าใครที่มี ลูกมีหลานนะครับ อยากจะให้มาเรียนเมืองนี้นายน้อยก็คิดว่าเมืองนี้มันโอเคนะครับสำหรับการศึกษานะครับ มี high school มีมหาลัยนะครับ ที่เป็นศูนย์รวมนะครับของทางเกาะใต้เลยนะครับ ซึ่งค่าครองชีพก็นายน้อยคิดว่าก็โอเคนะครับ มีร้านอาหารนะครับ ราคาก็ ราคาโอเคนะครับ ในเรื่องของค่าค่าครองชีพ แหล่งช้อปปิ้งเสื้อผ้านะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็คือมีทุกอย่างรวมอยู่ในเมืองดูเนดินนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่อยากจะมาเล่าประวัติคร่าวๆนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้ไปลองหาในอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปถ่ายรูปนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาขึ้นให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Stop.